สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สกร.สธ.รวมใจภักดิ์รักแผ่นดิน รวมพลังจิตอาสาปลูกต้นไม้รำลึกพระมหากรุณาธิคุณ สืบสานพระราชปณิธานด้านการศึกษาและสิ่งแวดล้อม นางเกศทิพย์สุภาวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานเปิดกิจกรรมสกร.สธ.รวมใจภักดิ์รักแผ่นดิน กิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2568 โดยมีนางยุพินบัวคอมรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นายเอกราชชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผู้อำนวยการกอง สถาบัน กลุ่ม ศูนย์ ส่วนกลาง ผู้แทนหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตลอดจนกำนันอบต.ผู้ใหญ่บ้าน และคณะจิตอาสา 904 เข้าร่วมกิจกรรม จำนวนทั้งสิ้น 350 คน ณ แปลงโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทย ตำบลวัดยม อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางเกศทิพย์สุภาวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวว่า ถือเป็นวันสำคัญที่พวกเราชาวกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้มาร่วมใจในกิจกรรมสกร.สธ.รวมใจภักดิ์รักแผ่นดิน เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และน้อมนำแนวทางพระราชดำริของพระองค์ท่านมาสืบสานให้คงอยู่ การปลูกต้นไม้ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญ 2 ประการ คือ 1. รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในด้านการพัฒนาการศึกษา ซึ่งทรงวางรากฐานความรู้ที่มั่นคง เพื่อให้ประชาชนดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ 2. สนองพระราชปณิธานด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะแนวคิดปลูกป่าในใจคน ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เพื่อสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์และความรับผิดชอบต่อแผ่นดิน การปลูกต้นไม้ในวันนี้ไม่เพียงเพิ่มพื้นที่สีเขียวทางกายภาพ แต่คือการปลูกจิตสำนึกแห่งความรับผิดชอบ และความรักต่อธรรมชาติในหัวใจของพวกเราทุกคน ซึ่งเป็นรากฐานของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ในกิจกรรมเมื่อเช้านี้ก็คือเป็นกิจกรรมของวันที่สำคัญนะคะ แล้วก็ภายใต้ของการสืบสานที่ของทั้งรัชกาลที่ 9 แล้วก็รัชกาลที่ 10 สิ่งที่เรามาปลูกต้นไม้ เราไม่ได้เพียงแค่เป็นกิจกรรมที่ปลูกต้นไม้ แต่ว่ายังปลูกบนพื้นที่ที่เป็นโฉนดแห่งแรกของประวัติศาสตร์ไทย แล้วก็พูดถึงก่อนหน้าที่จะมีการปลูกต้นไม้เนี่ยก็ไปสักการะรูปของรัชกาลที่ 5 ซึ่งถือว่าเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้รากแก้ว แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราปลูกต้นไม้ประจำจังหวัดมี 77 จังหวัด แล้วก็ ร่วมกันดูแลรักษาไม่ใช่ปลูกเฉยๆแต่กลายไปเป็นพื้นที่รับผิดชอบที่ทำให้ทุกคนได้มาเจอกันภายใต้กิจกรรมตรงนี้แล้วก็มองดู ต้นไม้ที่พร้อมที่จะเติบโตภายใต้มีชื่อจังหวัดของ ชื่อจังหวัดบวกกับชื่อต้นไม้และเห็นความเติบโตไปด้วยกัน รักธรรมชาติแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้บรรยากาศของการเรียนรู้เกิดขึ้นได้แม้กระทั่งสิ่งที่เขามองเลยว่าคือทางที่ดินนะคะก็บอกมาเลยว่าขอบคุณมากเลยที่เลือกที่นี่นะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความงอกเงยทั้งเรื่องของกิจกรรมที่ทำให้เกิดมีความเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตนะคะค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้ยังเป็นเวทีแห่งความร่วมมือระหว่างสกร.ส่วนกลาง สกร.ประจำจังหวัด และภาคีเครือข่ายในพื้นที่สปก.จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์โฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทย โดยทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม และเสริมสร้างความรักในธรรมชาติ สิ่งที่เห็นวันนี้คือความตั้งใจของบุคลากรทุกระดับที่ร่วมกันขับเคลื่อนให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นส่วนสำคัญในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างแท้จริง